รีโวตอนเดียวปี 2025 นะครับ คันนี้เข้ามาติดตั้งระบบ Cruise Control ระบบล็อกความเร็วคงที่ ในรถรุ่นนี้ไม่มีออปชันมาให้นะครับ ยังไม่มีอะไรเลย ในปลั๊ก 14 pin ยังมีสายแต่แค่เส้นเดียว ติดตั้งก็จะต้องเดินสายนะครับ อันนี้ก็คือ pin กับสายที่ผมใช้นะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟไม่มีแอบตัดแน่นอน เก็บงานให้เนียนๆแบบนี้เลยดูมัดสายไฟผมนะ เห็นไหมเก็บเข้ามัดเหมือนเดิมโรงงานทุกอย่างดูไม่ออกเลยครับ ว่ามีการเดินสายไฟอะไรเพิ่มเข้ามา และสายไฟที่จะเดินไปฝั่ง ECU ก็มีท่อหุ้มอย่างดี และ pin ที่ใช้เข้า ECU ก็จะเป็น Data Terminal และใครสงสัยว่าแล้วก้านมันจะโผล่มาจากรูไหนนี่ครับ ของเดิมเป็นแบบปิดทึบ แต่ของใหม่เราจะมีฝาปิดที่แบบเป็นรูให้มาอย่างนี้เลยนะครับ ก้านก็จะโผล่มาทางรูนี้ เราก็สามารถใช้ระบบ Cruise Control ได้ กด 1 ครั้งไฟแสดงสถานะการทำงานจะแสดงที่หน้าจอนะครับ แบบนี้เลย เพื่อรอเราสั่งการเมื่อได้ความเร็วที่เราต้องการแล้วเรากดยกลงมาคำว่าเซตนะครับ จะมีคำว่าเซตตรงด้านล่างนะ แล้วคำว่าเซตก็จะปรากฏที่หน้าจอ ถ้าต้องการออกจากระบบแตะเบรกหรือผลักเข้าหาตัวคำว่าเซตก็จะหายไปนะครับ อันนี้รถคันนี้สวยมากนะครับ เป็นรีโวและทำกระบะหลังเป็นดัมไฟฟ้านะครับ คันนี้สวยมากๆเลย